โอเคครับพี่เฟยอยากให้พูดถึงโอกาสการลงสนามในครึ่งหลังของเกมที่แพ้ ยู เอ อี เมื่อวานหน่อยครับ
ก็สำหรับตัวผมเองก็รู้สึกดีใจครับที่ได้ลงไปครับ แต่ก็ไม่ได้ตามที่หวังครับ เพราะว่าเราก็แพ้ ยู เอ อี มา สามหนึ่ง ครับ ก็รู้สึกเสียใจครับที่ลงไปช่วยทีมชาติได้นิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับหลังจบเกมครับโค้ชนิชิโนะได้บอกอะไรกับนักเตะบ้างครับหลังจากที่พลาดเป้าหมายการไปลุยรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายครับ
ก็เสียดายครับ แล้วแต่ก็ก็ต้องเดินหน้าต่อไปครับ กับแมตช์ที่เหลือกับมาเลเซียครับ ก็พยายามเก็บสามแต้มให้ได้ครับ
ครับผมตอนนี้บรรยากาศในทีมเป็นไงบ้างครับ
ก็รู้สึก ต่างคนต่างก็เสียใจนิดนึงครับ แต่ก็เราก็จะพยายามกลับมาให้เร็วที่สุดครับ ก็แมตช์หน้าก็ต้องเต็มที่
ทีมพร้อมแค่ไหนครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็พยายามเก็บสามแต้มให้ได้ครับ
โอเคครับฝากถึงแฟนบอลชาวไทยหน่อยครับ
ก็ขอให้ติดตามเชียร์กันเหมือนเดิมครับ ก็พวกเราจะพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดครับ
ขอบคุณครับ